สวัสดีครับพี่นัท
ตัวอักษรหนังสือที่เขาถือไว้เพื่ออ่านรักที่จะคาดเดาว่าเขาตั้งใจหรือมองผ่านใจฉันอยากเรียนรู้
สวัสดีพี่ปุ๊กกี้สวัสดีค่ะ
ทิ้งเธอไว้บางตอนเจ้าหนังสือดูฉันทรมาน
อาจจะเพียงคราวเข้าใจเธอแค่บางหน้าปิดปลายเก็บไว้ไม่เคยรักษา
เมื่อเขาจากลา
เอาไปไหนละ
ฉันยังคอยกันไว้ทุกคืนวันนั้น
สวัสดีเพื่อนวิทย์
ชั่วคราว
สายตาของเขาก่อน
กันบางตอนอยู่บางช่วงเวลา
อันยอง
ถ้าเขาอาจจะไม่ชอบ
หากิฟอีกอันหนึ่งไม่เจอจะหนีบผม
วันที่เขาอาจจะไม่ละ สายตา
วันนั้นคงต้องลาก่อน หนีบสองข้างไหม
ต่อให้รักแค่ไหน แม้จะดีเท่าไรไม่มีสิทธิ์ได้ครอบครอง
หาตั้งนาน
ครองจองแม้จะนานเท่าไร
ก็เต็มใจจะรักกันอ่าน
อยากไล่เธอนานนาน อ่านใจที่
อร่อยอะ
แต่หนังสือไม่อาจเรียกหาผู้อ่านหมื่นล้านความปรารถนา วันที่เธอเหงา จะเห็นฉันยืนอยู่ตรงที่เก่าแค่ร่างเขาในมือ
พี่ดีอยู่ดีค่ะ
เพียงชั่วคราว
เก็บสายตาของเขา พบกันบางตอน
อยู่บางช่วงเวลา เขาอาจจะไม่จบคงจะพบฉันคันระหว่างวันที่เขาอาจจะ
อร่อยอ่ะเค้กร้านเนี้ย
เป็นเป็นบทความที่เขียนเอาไว้สนาน